อ่ะเริ่มได้เลยครับ
ตีบาร์ตรงเนี้ยตรงกลางเข็มเนี่ย สองฝั่งให้เราตีไม้ได้แล้วก็ตีบาร์พาดไปแล้วก็ทิ้งดิ่งลงกลางเข็มเนี่ยหากลางเข็มวัดเข็มมันกี่เมตร diameter เท่าไหร่ก็แบ่งครึ่งกลางเข็มทิ้งดิ่งลงไปจุดนี้ แล้วก็มาลายหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเหมือนกัน ก็ตีบาร์เหมือนกัน สองฝั่งให้มันค่อมหัวเข็มเลยแล้วก็ตีไม้พาดสามพาดไปแล้วก็ทิ้งดิ่งลงไปกลางเข็มพอได้กลางเข็มปุ๊บเอ็นขึงเลยยาวเลยสุดเลยเนี่ยระยะมัน24 เมตรเนี่ยเอ็นขึงมาเลย พอได้กลางเข็มพวกนี้ที่เหลือพวกนี้มันอาจจะขยับซ้ายขวานิดหน่อยก็ช่างมันก็เรายึดหัวท้ายเป็นเกณฑ์ แล้วเราก็มาตีจะเอาลายไหนก็ได้อ่ะผมเลือกให้ลาย5แล้วกัน ลาย5ก็ได้อ่ะมาตีตรงกลางเนี่ยเหมือนกัน ตีกลางเส้น center line A เนี่ยแบ่งกลางเข็มเนี่ยตีบาร์พาดเหมือนกันแล้วก็ดิ่งให้มันได้กลางเข็มแบ่งหัวเข็มให้มันได้ตรงกลาง แล้วก็มาลายสุดท้ายลาย D ตีบาร์เหมือนกัน พาดลงไปดิ่งลงไปให้ตรงกลางเอ็นขึง แล้วก็จับพอมันตัดกันลายเนี้ยก็จับฉากให้มันได้3 4 5ตรงเนี้ยก็จบแล้วที่เหลือก็วัดออก
โอเคครับ